พร้อมยังคะ โอเคนะไปเลยนะคะอ่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้สำหรับงานเปิดตัว TLM Showcase สองพันยี่สิบสาม กับการรวมตัวสามโมเดลลิ่งขนาดนี้
ใครก่อนดี
พี่ปอก่อนเลย
อ่ะพี่ก่อนก็ได้ ก็วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นแบบงานใหญ่ครั้งแรกที่รวมกันสามโมรวมเออก็คือต่อยอด Label แล้วก็ Maios นะคะ ซึ่งมันเกิดจากความที่แบบเออสนิทสนมกันเออร่วมงานกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ถือโอกาสแบบพูดคุยแล้วก็หากิจกรรมที่เราจะแบบเอ้ยมาทำอะไรร่วมกัน แล้วก็เลยประชุมกันเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
เราโปรเจกต์นี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะเพราะแน่นอนรวมสามโมเดลลิ่งด้วยก็มีน้องๆอีกมากมายที่อยู่ในร่วมกับมาร่วมกับในโปรเจกต์นี้ด้วย
ก็โปรเจกต์นี้นะฮะรับประกันเลยว่าสนุกแน่นอนเพราะว่ารวมการแสดงทั้งร้องเล่นเต้นแล้วก็โชว์ จัดเต็มทั้งแสงสีเสียงแน่นอนฮะและยังมีเซอร์ไพรส์พิเศษในการปล่อย line up ผลงานที่ของทั้งสามบริษัทเนี่ยจะปล่อยภายในปีหน้าด้วย
งั้นเรามาบอกใบ้ line up ของแต่ละโมเดลลิ่งกันหน่อยว่า line up ของแต่ละทีมเป็นยังไงบ้าง
พอก่อนไหม
เริ่มจาก
อ่ะต่อยอดก่อนก็ได้ค่ะ
พี่ยศ
โอเคครับในส่วนของต่อยอดนะครับก็โปรเจกต์ในปีหน้าก็จะเป็นเน้นทางด้านของงานเพลง นะครับซึ่งซิงเกิลแรกเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะปล่อยมาในช่วงต้นปีนี้แล้วนะครับซิงเกิลแรกชื่อว่าเพลงมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับก็ศิลปินเบอร์แรกก็คือ พรีเซนต์นะครับแล้วก็ซิงเกิลที่สองก็จะเป็นคู่หูดูโอเพื่อนซี้กันนะครับก็จะเป็นจิมมี่กับน้องริวกินะครับก็ลุยงานเพลงนะครับแล้วก็ กระเถิบอีกช่วงหนึ่งถัดไปตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังดูโปรเจกต์ซีรีส์แล้วกำลังเลือกนิยายกำลังเขียนบทแล้ว
ของของเพลงเนี่ยจะออกมาในแนวแบบ เป็นชื่อของบริษัทที่ทำเพลงเลยไหมคะเป็นต่อยอดมิวสิกเลยหรือว่า
ใช่เป็นชื่อเป็นชื่อต่อยอดเหมือนเดิมครับคือคือคือจริงๆความหมายของคำว่าต่อยอดอ่ะมันมีมันมีความหมายที่แบบเป็นจุดเริ่มต้นของกำเนิดเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าเด็กยุคใหม่อ่ะครับความสามารถเขาเยอะ
ค่ะ
ไม่ได้แสดงอย่างเดียวร้องเพลงก็ได้เต้นก็ได้ เล่นดนตรีก็ดีเพราะฉะนั้น องค์กรของผมเนี่ยมันคือองค์กรที่พัฒนาความสามารถไปในแต่ละด้านก็เลยเกิดคำว่าต่อยอด Entertainment ขึ้นมาครับผม
ค่ะสำหรับของ Label นะคะคือโปรเจกต์ในปีหน้าเนี่ยก็เออส่วนใหญ่จะเป็นโปรเจกต์ซีรีส์แล้วก็ตอนนี้คือที่เกิดขึ้นแล้วก็คือเป็นซีรีส์ที่เราได้มี collab กับทางค่ายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนถ้าเป็นโปรเจกต์ซีรีส์ของทางค่ายเนี่ยคืออาจจะต้องเอ่อรอติดตามอีกหน่อยนะคะคือตอนนี้ที่เกิดขึ้นก็จะมีทั้งโปรเจกต์ซีรีส์ที่เรา collab แล้วก็จะมีเอ่องานเป็นด้าน YouTube งานรายการอะไรต่างๆของเด็กๆค่ะก็เมื่อกี้คือพี่ยศอธิบายในเรื่องของ scope ของต่อยอดไปแล้วเนาะอันนี้ของบริษัท Label นะคะคือก็ทิศทางก็คือเหมือนกับว่า เด็กๆคล้ายๆกันเด็กๆมีหลากหลายความสามารถก็อยากจะให้แบบว่าไปในทิศทางที่ ที่ที่ชอบที่แบบรู้สึกว่าเด็กรู้สึกว่า passion กับมันแล้วเราก็สนับสนุนทางนั้นให้ให้แบบว่า เต็มที่เลยอะไรอย่างงี้ค่ะ
ในส่วนของ Maios นะครับก็เดี๋ยวเราปีหน้าเราก็จะมีโปรเจกต์ในส่วนของซีรีส์สองเรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นซีรีส์วายเดี๋ยวเราจะได้เจอกันกับทุกทุกเธอที่รักนะครับผมเป็นซีรีส์เป็น romantic comedy แล้วก็ดราม่าซึ้งกินใจน่าเราจะจะเราจะได้เจอกันเนี่ยช่วงไตรมาสสองของปีหกเจ็ดนี้ครับแล้วก็จะตามด้วยซีรีส์สืบสวนสอบสวนผีแล้วก็ตลกนะครับกับชื่อที่ว่าบริษัทรักข้ามภพจำกัดมหาชนและวิญญาณนะครับทั้งซีรีส์ทั้งสองเรื่องนี้จะได้ปล่อยและเห็น teaser กันครั้งแรกภายในงาน TLM Showcase ของเราครั้งนี้ด้วยครับ
รอติดตามแน่นอนวันนี้มีสามผู้บริหารมายืนตรงนี้แล้วมีน้องๆมายืนด้วยอ่าเดี๋ยวให้น้องๆเริ่มแนะนำตัวกันดีกว่าเริ่มจากฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
ดังๆดังๆเลย
ครับก็สวัสดีนะครับผมชื่อทวีนะครับผมมาจากไมโครครับ
เดินเดินมาใกล้ๆไมค์เลยค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับผมชื่อทวีนะครับผมมาจากไมโอครับก็ตอนนี้นะครับในงาน showcase วันนี้ก็จะมีบทในของอ่าละครเวทีนะครับแล้วก็ใน part ของการเต้นด้วยนะฮะแล้วก็ ของผมจะได้เล่นซีรีส์นะครับผมทุกๆเธอที่รักด้วยครับผมวันนี้ที่เราจะได้มาดู teaser พร้อมกันครับ
ครับ พูดพูดตรงนี้ได้เลยป่ะครับ
ได้ค่ะได้
โอเคครับสวัสดีครับผมท็อปปิยวันนะครับก็ในงาน TLM Showcase นะครับเราก็จะผมก็จะ ร้องด้วยนะครับเต้นด้วยแล้วก็แสดงด้วยครับแล้วก็ผลงานก็จะมีบริษัทข้ามภพครับแล้วก็ทุกเธอที่รักครับก็ฝากคนติดตามด้วยแล้วกันนะครับว่า โชว์ในงานเนี่ยจะสนุกแค่ไหนนะครับ
สวัสดีครับเจมส์ครับก็มาจาก Label นะครับก็เออสำหรับผลงานในปีหน้าก็จะมีซีรีส์ทางที่แบบได้ไปทำกับ บริษัทอื่นๆยังบอกไม่ได้ตอนนี้เราก็มีไปแจมๆกับของพี่ๆด้วยครับผม ก็แล้วก็มีรายการทาง YouTube ด้วยครับเพิ่ง on ไปสอง อี พี เป็นของ Post Today นะครับผมชื่อรายการ City Defy ครับ
ติดตามชมได้ที่ไหน
ทุกช่องทางออนไลน์ของ Post Today เลยครับ
สวัสดีครับจิมมี่นะครับจากต่อยอด Entertainment ครับผมผลงานในปีหน้านะครับก็จะมีเพลงที่ผมทำกับเพื่อนสนิทของผมครับแล้วก็มีซีรีส์อยู่สามเรื่องครับเรื่องแรกคือ Cinderella Boy ครับเรื่องที่สองคือทุกๆเธอที่รักครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือบริษัทรักข้ามภพจำกัดมหาชนและวิญญาณครับผมแล้วก็ฝากน้องๆแล้วก็พี่ๆในค่ายต่อยอดด้วยนะครับตาม ไอ จี ต่อยอด Entertainment ได้เลยครับผม
เหมือนน้องพูดไปหมดแล้วนะครับในหลาย ๆ เรื่องก็ครับสวัสดีครับผมพรีเซนต์ครับจากต่อยอดเอนเตอร์เทนเมนต์ครับก็ในงานวันนี้เนี่ยผมก็ทำทุกอย่างเลยก็ทั้งร้องทั้งการแสดงแล้วก็เต้นครับผมอ่าถือว่าท้าทายมากเลยสำหรับตัวผมนะแล้วก็ผลงานของผมนะครับที่จะมีในภายในปีหน้าเนี่ยก็จะมีเรื่อง Cinderella Boy ครับแล้วก็เพลงของผมเองมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ยอดครับ ก็คนสุดท้ายนะครับ สวัสดีครับ ชื่อนัทวิสรุตนะครับ ฝาก ไอ จี ละกัน N U T T W S R นะครับ เพราะว่าทุกคนฝากนู่นนั่นนี่ไปอยู่แล้ว ก็คืออย่าลืมติดตามน้องๆนะครับ แล้วก็ฝากงาน T L M Showcase วันนี้ด้วยนะครับ ทุกคนตั้งใจทำกันมากๆเลยครับ เย้
spoil งานวันนี้หน่อยว่าแบบแต่ละคนเออมันจะได้ดูอะไรใครเป็นสายไหน
ต้องต้องบอกกันมันเหมือนกับกินข้าวอะครับวันนี้ทุกคนจะได้กินตั้งแต่ออเดิร์ฟมาก่อนนะครับตั้งแต่เริ่มแบบอาหารเผ็ดแล้วก็เริ่มเป็นของหวานปิดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อะไร
ใช่ใช่ครับก็คือใครที่สนใจนะครับผมแล้วก็ต้องแนะนำต้องเข้าไปดูจริงๆนะครับผมเพราะว่าไม่ไม่ไม่อยากจะ spoil มาก
ไม่ไม่เมื่อกี้พี่เขาถามอะไรเด็ดสุดผมตอบให้แล้วกันผมว่าเด็ดสุดครับ
อ่าฮะ อะไรนะ
ผมว่าเด็ดสุด
อืม
ใครจะสู้ต้องสู้แล้ว
โอเคผมยอมก็ได้ครับผม
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าในงานไม่ได้มีแค่พวกผมแค่ หก คนนะครับ มี สามสิบ กว่าชีวิตนะครับผม
ใช่
บอกเลยว่าครบรสแน่นอนครับ
แน่นอน
ใช่
ก็เท่ากับว่าเททุกคนทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งใน part ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแสดง
ใช่
ครับใช่ครับ
บางคนก็ทำทุก part เลยครับผมเพราะว่าเขา
ใช่
มากความสามารถ
มากความสามารถจริง
ความสามารถ
หรือหรือว่าอยาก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 เล่นหรือเปล่า
ใช่ๆที่จริงที่จริงทุกคนผมคิดว่าทุกคนอยากทำทุก
อยากจะอยากแบบ
part ครับแต่ด้วยความที่บางคนมันมีเวลาช่วงต่อใน part ต่อไปค่อนข้างที่จะน้อยก็เลยต้องลดทอนตรงนั้นลงมา
ใช่
งั้นให้เล่าถึงงานนี้หน่อยเห็นว่าแต่ละคนเตรียมตัวกันค่อนข้างนานกับโปรเจกต์อันนี้อะไรเงี้ยเป็นไงบ้างคะตอนแบบซ้อมตอนอะไรยกนิ้วขึ้นมานับแล้ว
แย่เลย
ถือว่าหนักเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าทุกอาทิตย์เราจะต้องเห็นหน้ากันเหมือนคนในครอบครัวไปเลย ผมยังคิดเลยว่าวันนี้ถ้างานจบแล้วเรายังคิดแบบเฮ้ยพรุ่งนี้มันก็จบแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยที่จริงวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราได้ทำกันเต็มที่ แล้วก็ถ้าหลังจบวันนี้เราอาจจะคิดถึง moment ดีๆแบบที่เราซ้อมกันทุกวันทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
เพิ่มเติม
เพิ่มเติมนะก็
เพิ่มเติม
ทุกๆอาทิตย์ที่ที่เห็นหน้างั้นเผาแล้วกันนะครับ ทุกๆอาทิตย์ที่เห็นหน้ากันเนี่ยขอบตาทุกคนก็จะค่อยๆค้ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเป็นหลักฐานครับที่พวกเราตั้งใจกันมากจริงๆนะครับ ก็อยากให้ดูกันจริงๆกับ T L M Showcase ครับผม
ใช่
สุดท้ายแล้วให้ฝากช่องทางการติดตามของแต่ละคนเรียงไปเลย
ได้ครับของนัทนะครับพูดอีกรอบ N U T T W S R นะครับ Instagram ครับ
ผมครับทุกแพลตฟอร์มครับ S N N T P ครับผม
ของผมทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันครับ J I M M Y จุด N T ครับผม
ครับผมก็ทาง Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะครับผม underscore นะครับ T A V I แล้วก็ B W O M ครับผม
ของเจมส์ทุกช่องทางเลยครับ เหมือนเดิมหมด J A M E S underscore P P T ครับ
ส่วนของผมนะครับก็จะเป็น ไอ จี แล้วกันครับ T P P I Y A W A T ครับ T P ปิยวัฒน์ครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
แล้วเจอกันในงานนะครับสวัสดีครับ
อินเสิร์ตก่อนนะคะ มองกล้องเอาน้องก่อนเดี๋ยวไปเอาเออ